เคลียร์ให้จบ
สนับสนุนโดย ว้าวว้าวไบโอ Whitening Cream หน้าสว่าง ฝ้าจางลง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม
เคลียร์ให้จบค่ะ เราต้องให้จบจริงๆสำหรับเรื่องคดีแบบนี้นะคะ ด้วยความสงสัยหลายประเด็นซะเหลือเกินค่ะ คุณผู้ชมค่ะ คดีข่มขืนชิงทรัพย์นะคะ แต่ทำไมต้องเป็นผู้สูงอายุเท่านั้นทำในปี ห้าสามถึงห้าแปด แล้วหลังจากนั้นเขาหายไปไหน ท่านรองแต้มค่ะ พอจะวิเคราะห์ให้เราได้ไหมคะว่าหลังจากปี ห้าแปด ทำไมเขาไม่ทำอีก
ก็ มันมีหลายประเด็น
ค่ะ
ประเด็นแรก คนร้ายมีความฉลาดก็อาจจะรู้ว่าตำรวจต้องมีมาตรการอะไรอย่างหนึ่ง
อืม
ก็อาจจะไม่ทำ
ค่ะ
สองทุกถ้าเป็นคนร้ายซึ่งมาอยู่ในพื้นที่นี้ อาจจะย้าย
อืม
ถิ่นฐานไป ย้ายแคมป์หรือย้ายอะไรกันต่างๆอาจจะย้ายไป
อืม
ในการที่จะกลับมาทำจะลงทุนนั่งรถนั่งอะไรมามาทำเพื่อแถวนั้นมันคงไม่ไม่ทำแล้วล่ะถ้าจะทำก็จะไปทำที่อื่นแต่ก็ยังไม่ปรากฏนะครับที่ทราบมาว่าคนร้ายเนี่ยอายุไม่มาก
อ่า ค่ะ ค่ะ
อายุมาสักสี่สิบหรือไงเนี่ยประมาณสี่สิบรูปร่างกายแข็งแรงนะ
อืม
ร่างกายแข็งแรงจากที่สอบถามพยงพยานเนี่ยก็ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ อย่างเช่นว่าบอกไม่เอาโทรศัพท์ไปเนี่ยเพราะบางที
เออ
สื่อมวลชนก็ออกอะไรอย่างเวลาเวลาจับคนร้ายเช็คได้จากโทรศัพท์โทรศัพท์เนี่ยมาเขาก็รู้
เออ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเขาคนเนี้ยค่อนข้างจะมีความรู้
ถามทางนี้บ้างนะคะอาจารย์ขาถามเลยว่าทำไมคนอายุ สี่สิบเจ็ด คนนั้นถึงรอด
ครับ จริง ถ้าถ้าดูตามที่เขาทำนะครับก็ย้อนรอยไปสิบเคสสิบคดีเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าเขามีช่วงที่ทำถี่ต่อเนื่องนะครับแบบถ้าถี่เลยเนี่ยอาจจะมีช่วงหนึ่งเนี่ยห่างกันสิบวัน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มีช่วงที่หายไปเลยเนี่ยเคยหายไปนานที่สุดถึงปีครึ่ง
อืม
นะครับแล้วก็การกลับมากระทำเนี่ยนะครับถ้าแกะรอยทั้งสิบคดีเนี่ยมีอยู่คดีหนึ่งอย่างที่ที่กล่าวไปนะครับว่าอายุสี่สิบเจ็ดปี
ค่ะ
นะครับก็ไม่ได้มีการข่มขืนกระทำชำเราอะไร
แล้วทำไมถึงมั่นใจว่าเป็นคนเดียวกันคะถ้าอย่างนั้น
ในประเด็นคือเขามีร่องรอยอย่างอื่นนะครับมีเรื่องของคราบเลือดนะ
ดี
อืม
ครับติดที่หมอนมีอะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้เอาไปตรวจ
เอ็นเอ
ดี เอ็น เอ เชื่อมโยงกันได้หมด
เป็นเคสอื่นๆที่มีการฆ่าหญิงชราหรืออะไรเนี่ยเป็นไปได้ไหม
รู้สึกมีคดีเนี่ยฆ่าด้วยนะ
เออ มีฆ่าใช่ไหมคะ
ครับในในทั้งหมดสิบนี่มีตายมีเสียชีวิตสาม
รู้สึกมีคดี นี่ตาย
รายสุดท้ายเมื่อตอนปีห้าแปดก็เสียชีวิต
โอ้
เสียชีวิต
ครับ
เขาฆ่าโดยวิธีไหนคะ
ก็นี่แหละเขาคงบีบคอบีบคืออะไรครับ
อืม
ครับ
เป็นเราเราก็คงช็อกนะถ้าปล่อยให้คุณแม่อยู่ที่บ้านแล้วมาเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ ขอถามแบบเปิดใจกับทั้งสองท่านเลยนะคะว่า โอกาสที่จะจับคนร้ายได้ มีกี่เปอร์เซ็นต์
คือถ้าในความคิดผมว่าถ้าคนร้ายนี่ไม่ตายซะก่อนนะ
ค่ะ
และเขามีพฤติกรรมอย่างเงี้ยผมว่าโอกาสจับมีสิทธิ์จับได้
อืม
เพราะว่าถ้าจับได้ก็มีการขยายผลได้นะครับเพราะว่าคนร้ายเนี่ยจำไว้อย่างว่าคนร้ายเนี่ย พฤติกรรมเนี่ยการกระทำผิดต้องทิ้งร่องรอยสอง ถ้าเคยกระทำเนี่ย
อืม
ยังไงก็ต้องกระทำ
อืม
ใช่ไหมฮะคนกระทำคนเคยขโมยก็ต้องขโมยจะเลิกก็ยากยากคนข่มขืนจิตอย่างนี้ก็ต้องก็ต้องทำสักวันต้องทำเวลาถึงเวลาความต้องการหรืออะไรต่างๆเนี่ยไม่หยุดไม่ได้
ค่ะ ค่ะ หยุดไม่ได้ อืม
ต้องทำแล้วบางทีบางโอกาสก็อาจจะทำพลาด
อืม
นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะตามจับและขยายผลได้
ค่ะขอถามเปอร์เซ็นต์ที่จะจับตัวเขาได้ได้ไหมคะอยากจะให้จับตัวได้จังเลย
ครับคงคงตอบยากเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ผมคิดว่าก็คงเห็นด้วยกับท่านรองนะครับว่าถ้าอย่างไรก็ตามนะครับถ้าเขายังมีชีวิตอยู่เนี่ยแล้วรสนิยมเขาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ ผมคิดว่ายังไงเขาก็ต้องออกมากระทำความผิดอีกแล้วก็โอกาสที่จะมีโอกาสพลาดแล้วก็ทำให้จับได้เนี่ยผมคิดว่ามีสูงนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเงียบไป
อืม ค่ะ อืม
นะครับซึ่งอันนี้เราประเมินยากประเมินว่าเขาเงียบเพราะว่าเขาเสียชีวิตหรือตอนนี้ปัจจุบันเขาประสบ เรื่องของสุขภาพหรือเรื่องอะไรหรือแม้กระทั่งว่าเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมซึ่งเป็นไปได้ยากนะครับเรื่องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเนี่ยเพราะเขาทำมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยอันนี้ก็คงคงจะตอบยากจริงนะครับแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ออกมากระทำความผิดอีกเนี่ยนะครับแน่นอนคือผมคิดว่ามีโอกาสจับได้สูงครับ
อืมอืม ดังนั้นอยากจะรู้ว่าถ้าเขาไม่ก่อเหตุอีก ก็จับตัวเขายากใช่ไหมคะ
ก็ค่อนข้างยาก
อืม
แต่ยกเว้นว่าเขาไปทำอาจจะก่อเหตุคดีอื่นอย่างอื่นได้นะ
อืม
อย่างเช่นไม่ใช่ว่าต้องข่มขืนอย่างเดียว
ค่ะ
อาจจะไปก่อเหตุคดีอย่างอื่นแล้วก็เกิดมีดีนองดีเออะไรที่เกี่ยวกับเกี่ยวข้องเนี่ยอาจจะมาเจือสมกันได้แล้วก็สามารถจะจับกุมได้อย่างเช่นเลือดอย่างเงี้ยใช่ไหมก็อาจจะได้
ชิงทรัพย์ อ๋อ ค่ะ ถ้าไปทำร้ายร่างกายหรืออ่า
ไม่จำเป็นจะต้องข่มขืนอย่างเดียว
ถ้าใครรู้เบาะแสหรือมีข้อมูลเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะทางรายการเราเองก็ยินดีที่จะเป็นสื่อกลางในตรงจุดนี้เช่นเดียวกันวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับท่านรองแต้มนะคะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะแล้วก็อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยกราบขอบคุณอย่างสูงและอีกท่านที่ต้องกราบขอบคุณเช่นเดียวกันนะคะอาจารย์วีรศักดิ์นะคะรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์รองอธิการบดีของมสววันนี้มาพูดคุยกับเรานะคะกราบขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ เอาละค่ะแล้วเราต่อกันด้วยอยากคุยที่สุดนะคะที่คุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
อยากคุยที่สุด
อยากคุยที่สุดนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะ เราจะมาพูดคุยกับหนุ่มหล่อนะคะ ที่ทำธุรกิจก็เก่งนะคะ ดูแลตัวเองก็ดีค่ะ คุณเชนธนาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่บุ๋มสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ
ต้องบอกว่าช่วงนี้คือก็ต้องดูแลตัวเองกันไม่หยุดเลยนะ
ใช่แล้วครับจริงๆแล้ววันวันนี้เนี่ยก็ดีใจนะครับเพราะว่าในช่วงที่เราต้องดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยคือโชคดีที่ว่าสินค้าตัวหนึ่งของ
อืม
Amado เนี่ยมันก็จะคือเป็นคอลลาเจน
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งเป็นคอลลาเจนที่เหมาะกับผู้สูงวัยที่วันนี้ผู้สูงวัยเองเนี่ยก็ต้องเริ่มดูแลตัวเอง
ค่ะ
เริ่มออกกำลังกายนะฮะวันนี้เนี่ยกำลังพูดถึงกระป๋องนี้อยู่นะครับคือเนี้ยเราตั้งใจให้เป็นคอลลาเจนกระป๋องทองของประเทศไทยนะครับคือตัวเนี้ยเบื้องต้นเลยผมทำให้คุณพ่อทานก่อนนะฮะคือปกติเวลาเราทำบริษัทเนี่ยนะฮะปีนี้ปีที่เจ็ดแล้วนะอามาโดเนี่ยนะครับเราก็จะทำตามความต้องการของคนไทยตามผลวิจัยนะฮะแต่ตัวเนี้ยคุณพ่อผมอายุเจ็ดสิบแล้วปีนี้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยแกก็เริ่มมีอาการไม่ว่าจะเป็นแบบเดินเหินไม่สะดวกนะครับหรือว่า
อา
นั่งขัดสมาธิแล้วลุกขึ้นมาตัวสั่นขาสั่นอย่างเงี้ยนะฮะ
อา ค่ะ
ท้ายที่สุดเนี่ยแกไปพยุงร่างกายไม่ไหวที่บันไดในวัยหกสิบแปดแล้วก็ล้มตึงลงไป
ค่ะ ว้า
พอจังหวะที่ล้มลงไปนี่นะฮะก็เหมือนว่าแกก็เสียเสียความมั่นใจอ่ะแล้วหลังจากนั้นแกก็ไม่กล้าไปไหนเลย
อืม อืม
จากที่เคยเดินตรวจงานหรือว่าออกกำลังกายบ้างเนี่ยนะฮะก็คือไม่ทำอะไรเลยจนจนผ่านไปสามเดือนเนี่ยเรียกว่าเหมือนเข้าสู่ภาวะซึมเศร้าอ่ะ
ค่ะ อืม อืม
เริ่มหน้ามนมนเริ่มไม่คุยกับใครอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะๆ
ครับเราก็เลยเอาตัวนี้แหละให้คุณพ่อทานนะครับคือตัวนี้มันจะมีจุดเด่นอยู่ตรงที่ว่ามันเป็นคอลลาเจน
ค่ะ
type ทู
อืม
คือคอลลาเจนตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยนะฮะก็เป็นแค่ type หนึ่งคือบำรุงแค่ผิว
ค่ะ อืม
เราก็อาจจะสกัดจากปลาง่ายๆนะฮะแต่ตัวกระป๋องทองเนี่ยเราสกัดทั้งก้างปลาหนังปลาแล้วก็เนื้อปลาลงไป
ค่ะ อืม
ที่สำคัญเนี่ยใส่วิตามินซีเข้าไปด้วยนะครับคือถ้าคอลลาเจนที่มีวิตามินซีเนี่ยจะทำให้คอลลาเจนเนี่ยดูดซึมได้ง่ายขึ้นนะครับท้ายที่สุดพอเป็น
อา ใช่
type ทูเนี่ยนะฮะหลายคนเอ๊ะแล้วมันต่างกันยังไง
ค่ะ
คือถ้า type ทูเนี่ยผมว่าหลายคนคงเคยตรวจสุขภาพนะครับก็จะมีฟิล์มเอ็กซเรย์อยู่นะฮะแล้วในฟิล์มเอ็กซเรย์เวลาข้อต่อเจอกันเนี่ยนะฮะจะมีวุ้นๆระหว่างกระดูกชนกระดูกอยู่นะครับซึ่งอันนี้ตั้งแต่อายุยี่สิบห้าขึ้นไปเนี่ย
อืม อืม
ตัวคอลลาเจน type ทูเนี่ยจะสร้างได้น้อยลง
ค่ะ
ถ้าเราไม่ได้กินปลากินหนังหมูหนังวัวให้ถึงเนี่ยนะครับ
อืม
มันก็จะหดไปเรื่อยๆจนกระดูกชนกระดูกนะครับ
อืม
คุณผู้ชมสามารถแบบ เอากำปั้นเนี่ยมาถูกันก็ได้สองอันเนี่ยคือ
อุ๊ยมันเจ็บนะ
คือใช่คือแค่ถูเล่นๆอย่างเงี้ยนะฮะก็เจ็บแล้วนะครับแต่ถ้าเราไม่มีอะไรที่เป็น
อืม
buffer รองรองการกระแทกตรงนี้มันก็จะยิ่งเจ็บเข้าไปเรื่อยๆกลายเป็นกระดูกชนกระดูก
อืม
มันจะสะท้อนออกมาทางเสียงก๊อบแก๊บหรือว่ายืนนานไม่ได้หรือพอนั่งขัดสมาธินานๆลุกขึ้นมาเลยแบบว่ามันยืดไม่ออกนะฮะพอตัวเนี้ยเราก็เลยกิน
ค่ะ อืม
type ทูเข้าไปเพื่อบำรุงไอ้วุ้นตรงนี้หรือไขข้อที่จริงๆแล้วเนี่ยมีคอลลาเจน type ทูผสมอยู่ สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพอบำรุงไปเรื่อยๆคราวนี้ทุกอย่างก็จะรู้สึกดีขึ้นนะฮะซึ่งคุณพ่อผมเองเนี่ยก็ทานนะฮะกับตัวกาแฟนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะชงให้ดูด้วยนะครับคือนอกจากทำให้คุณพ่อทานเนี่ยนะฮะเราก็ทำให้คนไทยทานด้วยเพราะว่าเราออกไปวิจัยมาว่าทำไมคนไทยถึงยังไม่ยอมกินคอลลาเจน
อืม ค่ะ ค่ะ
ทั้งที่ระดับโลกเนี่ยเขาเป็นเหมือน superfood ไปแล้วนะฮะเป็นนวัตกรรมที่ดูแลได้ถูกจุดนะครับซึ่งคุณพ่อผมเนี่ยก็ทานกับกาแฟดำเพราะว่าแกจะเป็นคนที่เลี่ยงน้ำตาลนะฮะแกกลัวเป็นเบาหวานเนี่ยนะครับหรือจะกินกับน้ำเปล่าก็ได้นะครับซึ่งอันเนี้ยพอเราทำสูตรขึ้นมาเนี่ยนะครับต้องบอกว่า
อะฮะ อืม ค่ะ
เสียไปเป็นตันๆเลยนะเพราะว่า
ยังไงอะ
มันต้องชงแล้วดมกลิ่นชงแล้วดูว่าละลายง่ายไหมสุดท้ายเนี่ยโหเสียไปเป็นแบบเป็นพันกิโล
อืม
จนได้แก้วนี้ออกมาเนี่ยนะครับที่ชงออกมาแล้วเนี่ยไม่ใส่สี
ค่ะ อืม
ไม่มีน้ำตาลนะครับแล้วก็ความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยคือไม่มีกลิ่นคาวด้วยนะครับคราวนี้คุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณอาก็รู้สึกว่ากินคอลลาเจนได้โดยที่ไม่ต้องระแวงอะไรนะครับพอท้ายที่สุดเนี่ยนะฮะคุณพ่อผมทานต่อเนื่องสามเดือนแกเริ่มออกมาหายใจแล้วก็วิ่งที่สนามหญ้าอีกครั้งหนึ่ง
อา ฮะ
จนหกเดือนเนี่ยนะครับได้ตัดสินใจเนี่ยนะฮะตอนแรกเนี่ยถึงขั้นว่าไปดูรถเข็นแล้วนะเออแต่ท้ายที่สุดเนี่ยเปลี่ยนจากเงินซื้อรถเข็นนี่นะฮะเป็นซื้อลู่วิ่งให้คุณพ่อ
ค่ะ เลิศ
ในวัยเจ็ดสิบปีนะครับแล้วก็ประสบการณ์ตรงนะฮะอันนี้คือก็ไม่คิดว่าคุณพ่อจะขึ้นลู่วิ่งได้อีกครั้งเพราะว่าตั้งแต่เลี้ยงแซยิดแกตอนหกสิบเนี่ยก็ไม่เคยเห็นแกออกกำลังกายจริงจังขนาดนี้นะครับทุกวันนี้ก็เลยรู้สึกว่า
ค่ะ อืม
ดีใจที่ทำให้คุณพ่อวัยเจ็ดสิบปีเนี่ยนะครับแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งในเรื่องความรู้สึกด้วยที่แกเนี่ยหันมาดูแลตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ เออ ดูท่านสดใส
สดใสนะแล้วก็ตรวจงานด้วยนะพนกพนักงานโรงงานนี่ก็ตื่นเต้นนะฮะโอ้โหเห็นคือใช่จริงๆวันนี้ก็ต้องเรียกว่าอากงแล้วแหละเออเพราะว่าลูกเราก็ขวบกว่าแล้วเออก็เหมือนเห็นอากงมาเดินตรวจตรวจโรงงานอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อา ค่ะ เถ้าแก่เดินดูได้ ค่ะ <chuckles> ค่ะ เป็นยังไงในฐานะที่เป็นลูกเราเห็นคุณพ่อมีความสดใสกลับคืนมา
ครับก็จริงๆก็ดีใจเนี่ยอย่างอย่างภาพนี้นะฮะคือเป็นภาพที่ทั้งตระกูลนะไม่คิดว่าจะเห็นแหละนะฮะคือคือถ้าใครที่ไปวัดไร่ขิงเนี่ยนะครับด้าน
อืม อืมๆ แต่ฟิตนะเนี่ย
<laughs> ด้านขวาอ่ะนะด้านซ้ายนั่นคือวัดไร่ขิงนะฮะถ้าหันมาทางขวาคือบ้านผมเองนะฮะก็จะออกกำลังกายอยู่ตรงตลิ่งบ้านผมเนี่ยนะครับทุกเช้านะฮะคือพอพอเหมือนว่าเอาตรงๆนะมันมีความรู้สึกที่พอพ่อแม่เราเนี่ยอายุเจ็ดสิบเนี่ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืมๆ
เวลามือถือดังเช้าๆแล้วก็แล้วก็ตระหนกตระหนักแล้วก็กลัวนะแบบเอ้ยเดี๋ยวใครป่วยเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่
เราก็จะหลอนทุกเช้านะฮะแต่พอเห็นคุณพ่อสุขภาพดีแบบนี้เนี่ยก็รู้สึกชื่นใจมากขึ้น
อะฮะ อืมเชื่อว่าลูกหลานหลายต่อหลายคนนะคะก็คงอยากจะเห็นคุณพ่อคุณแม่สดใสแบบนี้เช่นเดียวกัน
นะครับ ครับผม
นะคะแล้วก็ทาง Amado เองเนี่ยก็ขายอยู่ในท้องตลาดเนี่ยมาหลายปีแล้วนะ
ใช่แล้ว
มีคุณใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเป็นพรีเซนเตอร์อีกต่างหาก
ใช่แล้วต้องบอกว่าน้องใบเฟิร์นเนี่ยนะครับเป็นดาราระดับเขาคือเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาถ้าเกิดว่าเป็นระดับระดับโลกเนี่ยนะฮะเขาจะมีข้อห้ามคือไม่รับสินค้าที่เป็น
ค่ะ
intake intake คือการกินเข้าปากกินเข้าไปเนี่ยนะฮะซึ่งน้องใบเฟิร์นมี
อืมกินข้างในอา
condition ตรงนั้นอยู่นะฮะแต่ว่าเราเนี่ยก็ไปตามจีบนะครับว่าเอาใบรับรองเอาอะไรให้ต่างๆมากมายเนี่ยจนท้ายที่สุดเนี่ยน้องเขาก็
อืม ค่ะ
test อยู่สามเดือนหกเดือนแล้วก็คุณพ่อน้องเขาก็ทานคุณแม่น้องเขาก็ทานด้วยท้ายที่สุดเลยได้ร่วมมือกันแล้วก็จับมาเป็นพรีเซนเตอร์เพื่อยืนยันความมั่นใจ
ค่ะ อืม ค่ะ นี่คุณพูดพูดแล้วน้ำนี่คุณใส่แล้วนะเนี่ยเออ
ครับเออใสเลยนะฮะโอ้นี่นะครับนี่อย่างที่บอกนะฮะว่าสบายใจได้เลยนี่คือเกรดอามาโดนะครับใสแบบนี้เห็นลูกตาผม่เลยนะครับคือวันนี้เหมือนกินน้ำเปล่าแต่ว่าในนี้ได้โปรตีนสูงถึง
เนี่ยเห็นไหม นี อา
เก้าสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วิตามินซี
อ๋อ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าคือโปรตีนนี่เราท่องตั้งแต่เด็กๆแล้วนะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ
ค่ะ อา
เรากินไม่ครบร่างกายก็เติมเข้าไปครับ
ดังนั้นนะคะวันนี้เราจะมาบอกกันเลยค่ะว่าโปรโมชั่นพิเศษขนาดไหนคะคุณ
ครับวันนี้นะฮะบอกเลยวันนี้มาครั้งแรกนะครับจัดเต็มไปเลยนะครับปกติกระป๋องละ
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะวันนี้สองกระป๋องเนี่ยจาก
ค่ะ
สองพันสามร้อยแปดสิบ ต่อที่หนึ่งก่อนลดเหลือ
ค่ะ
หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
ต่อที่สองครับแถมฟรีอีกสองกระป๋องไซส์เดียวกัน
เออ
รวมแล้วเนี่ยเป็นสี่กระป๋องหรือทานได้สี่เดือนนะครับจากเกือบ
โอ้
ห้าพัน วันนี้จ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าเกิดโทรมานะฮะภายใน สามสิบ คนแรกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
รับฟรีไปอีกเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะฮะสองขวดขวดละหนึ่งร้อยมิลลิลิตรเนี่ย
อืม ค่ะ
ฉีดได้ขวดละพันครั้งเลย
อืม
นะครับสองขวดนี่ผมก็คิดว่าเฉลี่ยเอาไปใช้ชีวิตเนี่ยได้เป็นเดือนเหมือนกันนะครับก็แถมฟรีไปเลยนี่เป็นแอลกอฮอล์ของอามาโดเองด้วยนะครับ
ค่ะ อันนี้อันนี้ดิฉันเอาไปแจกตามบ้านพักเด็กด้วยค่ะของอาบาโดนะคะขอบคุณอนุโมทนาบุญด้วยนะ
อืม ใช่ นะครับ โอ้อนุโมทนานะฮะเพราะฉะนั้นถ้าสนใจนะครับทั้งหมดเนี่ยนะวันนี้พิเศษสุดๆเลยนะครั้งแรกเลยนะฮะรวมแล้วหกชิ้นเลยนะครับสี่เดือนบวกสเปรย์อีกสองขวดนะฮะจาก
ใช่ค่ะ
ห้าพัน กว่าบาทลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จดเบอร์โทรดีๆนะครับนี่คือครั้งแรกของผมเลยนะฮะศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า นะครับหรือ ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า นะครับโทรมาเนี่ยนะฮะบอกแค่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรไม่ต้องวุ่นวายถ้าโอนเงินไม่เป็นนะครับพนักงานจะเอาของไปให้ดูหน้าบ้านค่อยจ่ายเงินสดก็ได้
อืม ค่ะนะคะหรือสแกน
ครับ
คิว อาร์ Code หน้าจอตอนนี้โดยด่วนจัดส่งฟรีทั่วประเทศ
ใช่แล้วเก็บเงินปลายทางก็ฟรีนะครับคือวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนไม่กล้าสั่งของผ่านทีวีนะฮะเห็นทั้งหน้าผมเห็นทั้งหน้าพี่บุ๋มแล้วรู้สึกสบายใจอยากจะลองคอลลาเจนกระป๋องสีทองแล้วก็แถมสเปรย์แอลกอฮอล์อีกสองขวดนะฮะง่ายๆครับแค่โทรมานะฮะศูนย์
นะคะ ค่ะ อืม ค่ะ
สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า นะครับหรือ
ค่ะ
ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า นะครับบอกแค่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรแค่นี้พอครับของถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายเงินสดได้เลย
ค่ะ มีผู้ใช้จริงก็ส่งข้อความกันมายืนยันใช่ไหมคะคุณ
อ่า ใช่แล้วนะฮะเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับคือจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นนักร้องเนี่ยก็จะมีน้องๆมาแบบพี่เชนหนูฟังเพลงพี่เชนอยู่นะ
ค่ะ อ่า
ทุกวันนี้จะเปลี่ยนไปก็จะมีคุณลุงคุณป้าคุณอาอากงอาม่านะฮะหนูนี่ป้ากินของหนูอยู่นะ
เออ
นะครับก็มีความรู้สึกดีๆแล้วก็คือจริงๆมันเหมือนเป็นความรู้สึกที่พอทุกคนได้เริ่มดูแลตัวเองเนี่ยช้อนเดียวชีวิตเราก็รู้สึกว่าเราได้ดูแลตัวเองแล้ว
อืม
เราก็อาจจะเริ่มใส่ใจตัวเองมากขึ้น
เป็นส่วนเสริมนะคะ
ครับ
สำหรับหลายต่อหลายคนนะคะคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่กล้าบอกนะคะแต่ลูกหลานสามารถดูแลกันได้โดยเฉพาะช่วงนี้ส่งความห่วงใยแบบห่างไกลเนาะไปถึงบ้านได้เลยนะคะเอาย้ำกันอีกครั้งสำหรับโปรโมชั่นค่ะ
ครับผม ได้ครับจดเบอร์ไว้ก่อนเลยนะฮะศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า นะครับหรือว่า
ค่ะ
ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า นะครับวันนี้คุณจะได้คอลลาเจนกระป๋องสีทองทั้งหมดสี่เดือนหรือสี่กระป๋องเนี่ยนะครับแล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์อีกสองขวดฉีดได้ สองพัน ครั้งนะครับจาก ห้าพัน กว่าบาทวันนี้จ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศนะครับยังไงรีบติดต่อมานะครับ
อืม ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับคุณเชนธนาค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาละค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามรายการเคลียร์ให้จบได้นะคะทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ เก้านาฬิกาสิบห้านาทีและบ่ายสองโมงตรงอีกครั้งทางช่อง New สิบแปด แห่งนี้นะคะวันนี้รายการของเราต้องขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เคลียร์ให้จบ